สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับข่าวเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะเอายังไงกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ จะปลิวด้วยหรือไม่ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมตินะคะ ให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินได้สิ้นสุดลงนะคะ และก็ให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะค่ะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคำถามโลกแตกเลยนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เพราะคนที่คิดนโยบายนี้ก็คือผู้นำพรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งหลังจากมีศาลนะคะ รัฐธรรมนูญมีมติให้นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยสิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรี และให้ครม.พ้นตำแหน่งทั้งคณะนะคะ สร้างความสงสัยให้กับคนที่ลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะคะ จะไปต่อยังไงหรือว่าจะปลิวไปตามด้วยนะคะ โดยมีชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นในแพลตฟอร์มนะคะ ก็คือหลายๆอย่างนะคะ อีกมากมาย เช่น แอปทางลัดที่ใช้ลงทะเบียนเงินดิจิทัลเนี่ยยังจำเป็นอยู่หรือไม่ เงินดิจิทัลจะยังไงไปต่อไหม เศรษฐาไปไม่รอดแล้วเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทคงไม่รอดเหมือนกัน บางคนก็บอกลาก่อนเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้